สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc.โมโตจีพี นะฮะกลับมาพบเจอกันค่ำคืนนี้เหมือนเคยนะครับวันนี้มาดึกนิดนึงนะฮะ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันศุกร์วันนี้มีการแข่งขันทั้ง เอฟ วัน แล้วก็ World Superbike นะฮะ ในส่วนของ เอฟ วัน เดี๋ยวเสร็จสิ้นคลิปรายการตรงนี้ก็จะไปลุยกันต่อในช่อง เอฟ วัน Thailand นะครับอย่าลืมฝากไปติดตามไปให้กำลังใจกันด้วยเนาะ แล้วก็ เอฟ วัน นี่ไปแข่งขันกันที่รัสเซียครับสนาม โซชินะครับตอนแรกเหมือนฝนจะตกแต่ไปไปมาๆก็โอเคนะฮะ แล้วก็ใน World Superbike จะไปแข่งขันกันที่เฮเรสสเปนนะฮะวันนี้ก็ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เสร็จสิ้นกันนะครับทั้ง World Superbike ทั้ง เอฟ วัน นั่นแหละ แต่ในคลิปรายการวันนี้จะเอาเรื่องราวของ World Superbike มาคุยนะครับว่าการแข่งขันซึ่งเหลืออีกสี่สนามก็คือนับสนามเฮเรสไปด้วยฮะ นับสนามนี้ไปด้วยเนี่ยเหลืออีกสี่สนามเท่านั้นนะครับก็จะตัดสินแชมป์โลกไปแล้วแล้วในตอนนี้ เอาง่ายๆว่าคะแนนหนึ่งกับสองห่างกันแค่แต้มเดียวครับทุกคน เรียกว่ามันเป็นสี่สนามที่เหลืออยู่ที่ต้อง เดือดกันแน่นอนนะฮะระหว่าง แชมป์โลกหกสมัยจาก kawasaki JR.1 นะครับจอห์นนี่โจนาธาน เรย์ครับ เป็นแชมป์ตั้งแต่ สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบ แล้วในปีนี้เนี่ยก็จ่อๆอยู่เหมือนกันยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยนะฮะว่าเขาจะป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่าหรือจะเพิ่มสถิติเป็นเจ็ดปีซ้อน แต่จะเพิ่มไม่เพิ่มเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่เกินที่จะแบบว่าหานักแข่งคนไหนมาทำได้เทียบเคียงแล้วนะครับกับการที่ใครสักคนหนึ่ง จะไม่แบ่งแชมป์ให้ใครเลยเนี่ยถึงหกปีซ้อน มันไม่ธรรมดาครับอ่ะนั่นก็คือเป็นหน้าที่ของทางจอห์นนี่เขานะครับที่จะป้องกันแล้วก็ผู้ท้าชิงซึ่งเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่ครับในปีนี้นั่นก็คือ Yamaha ของ ทีมพาต้าหมายเลขห้าสิบสี่ครับนักแข่งดาวรุ่งจากตุรกีนั่นก็คือทอปร๊าก ราสกราติโอกลูฮะ นักแข่งชื่ออ่านยากคนนี้ก็เป็นอดีตเด็กเก่านะครับของทาง kawasaki นั่นแหละเมื่อก่อนก็ขับ zx สิบ อาร์ นะฮะแต่แต่ไม่ได้อยู่ในทีมโรงงานนะครับอยู่ในทีมรองก่อนที่จะผันตัวเองมาสู่ Yamaha และปีที่แล้วก็ถือว่ายังขาดขาดเกินๆอยู่แต่มาปีนี้เนี่ยเปรี้ยงเหลือเกินนะฮะแบบว่า ถ้าเกิดไม่นับจังหวะที่พลาดรถพังในสนามที่แล้วแล้วก็ไปเจอการ์เรตเกอร์รอฟนะครับหนึ่งในนักแข่ง Yamaha อีกคนนึงเนี่ย มาขับทำให้ชนทำให้ล้มเนี่ยแทบที่จะไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับสำหรับหมายเลขห้าสิบสี่ของ Yamaha คนนี้ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงนะครับที่มันเกิดขึ้น kawasaki เนี่ยบัลลังก์แชมป์โลกเนี่ยร้อนแล้วล่ะ แต่การแข่งขันในเฮเรสในรอบนี้นะครับก็ถือว่าสภาพดินฟ้าอากาศก็เป็นใจอยู่เหมือนกันแต่มีนักแข่งบางคนนะครับที่ไม่สามารถที่จะลงสนามได้นะฮะเพราะว่าไปล้มหนักนะครับในที่ผ่านมา แล้วหลังจากเหตุการณ์ล้มหนักนะครับในสัปดาห์ก่อนๆนู้นเลยทำให้นักแข่งคนหนึ่งตัดสินใจ retire เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของเขาสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็คือ หนึ่งในนักแข่งหัวแถวของ World Superbike มาก่อนนั่นก็คือแชดเดวี่ครับนักแข่งร่างยักษ์ชาวสหราชอาณาจักรหมายเลขเจ็ดนะครับหลายคนน่าจะพอจำได้ ก็เป็นหนึ่งในตำนานของ Ducati คนหนึ่งละอยู่ในทีม Ducati ทีมโรงงานนะครับทีมอารูบ้าเนี่ย ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับแต่ก็อยู่ในหัวแถวตลอดเอาง่ายๆว่า ประมาณ สามสี่ ปีนะครับตั้งแต่ สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยสี่ปีเนี่ยอันนี้อยู่ใน top สอง top สามตลอดเลยครับแย่งแชมป์กับ จอห์นนี่นะฮะกับ kawasaki ก่อนที่ในปีนี้เนี่ยจะย้ายไปนะครับย้ายไปอยู่ทีม Go Eleven ก็เป็นทีมอิสระนะครับแต่ใช้เครื่องเครื่องยนต์ของ Ducati วี โฟร์ อาร์ เนี่ย แต่ผลงานก็ไม่เปรี้ยงฮะเก็บได้แค่โพเดียมอันดับสองครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับตั้งแต่แข่งมาในฤดูกาลนี้เนี่ย โดยรวมก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะโน่นอยู่กลางๆตารางครับ สุดท้ายไปพลาดนะครับไปพลาดประสบอุบัติเหตุในเกมที่ผ่านมาก็เลยทำให้ตัดสินใจ retire นะครับ retire ไปในวัยสามสิบสี่ปีถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนั้นนะฮะ ก็ถือว่าปิดตำนาน Ducati อีกคนนึงเหมือนกันครับ หนึ่งในคู่ต่อสู้คนสำคัญของ โจนาธาน เรนะครับของ kawasaki ในอดีตนั่นเอง แล้วก็ทอมไซส์ก็ยังลงไม่ได้ครับทอมไซส์ในวันนี้ก็ไปพลาดพลั้งนั่นแหละในในชุดเดียวกันนั่นแหละครับอืมเลยทำให้ ส่งนักแข่งถ้ากรณีของทอมไซส์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยส่งยูจีนลาวตี้นะครับอ่าลงลงมาขับแทน นะ ในส่วนของแชดเดวี่เหมือนจะส่งลอริสบาสมาขับมาขับแทนนะแต่แต่ทั้งคู่มวยแทนเนี่ยก็ผลงานไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในตอนนี้ดังนั้นก็ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เสร็จสิ้นกันไปนะครับใน World Superbike เนี่ยก็ยังคงเป็นการ ห้ามหันกันระหว่าง ทอปร๊าก ราสกราติโอกลูนะครับที่ร้อนแรงใน เอฟ พี หนึ่ง รอบแรกการซ้อม แล้วก็ใน รอบที่สองก็จะเป็นจอห์นนี่ฮะกลับมาทวงคืนได้แต่พวกเขาทั้งคู่ก็จะวนเวียนอยู่ใน top สามนั่นแหละ แต่ top สองน่าสนใจครับ top สองนี่มามาดีทั้ง เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง นั่นก็คือ รูเบนรินาดีฮะ ไมเคิลรูเบนรินาดีของ ทีม Ducati อารูบ้านะครับซึ่งเป็นทีมโรงงานเนี่ย อันนี้ถือว่าเกาะ top สองมาได้ทั้งสองช่วงของการซ้อมเลยทีเดียวนะดังนั้นน่าสนใจว่า จะมาเป็นตัวตัดแต้มกันหรือเปล่าครับเพราะว่าในตอนนี้ส่วนต่างเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งแต้ม นะ แล้วก่อนหน้านี้ทางจอห์นนี่กับทางรัสกาติโอกลูก็เหมือนจะมีประเด็นกันอยู่นะครับเรื่องของการตัดสินนะฮะ ทุกคนน่าจะจำได้นะครับ race ที่ผ่านมา race ก่อนไปนู่นนะครับที่ ทั้งคู่เนี่ยแข่งกันในช่วงสุดท้ายนะครับ แข่งกันในช่วง race Superpole แล้วทีนี้มัน เหมือนรัสกาติโอกลูจะไปเหยียบ track limit ครับอ่าตอนแรกก็เหมือนเหมือนเหมือนจะชนะไปแต่ทาง kawasaki อาจจะมีการยื่นเรื่องประท้วงอะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็คือกฎเรื่องของ track limit เนี่ยมันค่อนข้างร้ายแรงครับทุกคนคือทาง World Superbike เนี่ยเขาเขาอาจจะไม่มีระบบเซ็นเซอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะยังยังยังไม่นะครับมันอาจจะไม่เหมือน MotoGP แต่ MotoGP ก็ก็เพิ่งมีเมื่อไม่นานมานี่แหละฮะเมื่อก่อนก็ใช้วิธีดูจากกล้องตัดสินจากกล้องมาตัดสินกันที่หลัง แต่ในช่วง สี่ห้าสนามที่ผ่านมา MotoGP ก็จะฝังเซ็นเซอร์ไว้ในยางใช่ไหมเออแล้วก็ พอรถมันไปเกิน track limit เนี่ยถ้าเกินปุ๊บมันก็จะมีการส่งสัญญาณมาหาสจวตนะครับในแต่ละแต่ละสนามเนี่ยเขาก็จะรู้ถ้าเกิดว่าสองครั้งขึ้นไปเขาก็จะเตือนสามครั้ง สองสาม ครั้งเขาจะเตือนนะครับหลังจากนั้นถ้ามันบ่อยไปก็จะต้องสั่งลงโทษก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นกรณี <coughs> กรณีของรอบสุดท้ายนะครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยอันนี้ก็ ถูกถูกสามารถที่จะตัดสินได้นะครับว่า จะต้องลิฟโพเดียมหรือว่าลิฟตำแหน่งนะนั่นก็คือกฎ แต่เข้าใจว่าทาง World Superbike เนี่ยอาจจะยังใช้วิธีเดิมๆอยู่ <coughs> นะครับอาจจะยังยังไม่มีเซ็นเซอร์หรือเปล่าคิดว่านะ แล้วก็ผลการตัดสินออกมาเนี่ยก็ทำให้จอห์นนี่เองก็โดนถล่มโดนอะไรไปเละเหมือนกันนะครับอาจจะเหมือนประมาณว่ากลัวเสียแชมป์ขนาดนั้นเลยเหรอกลัวแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอก็ว่ากันไปนะฮะเขาก็ปิดปากเงียบไม่ได้โต้ตอบไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ในส่วนของทางนักแข่งเองเนี่ยทางผู้ที่เสียผลประโยชน์นะครับอย่างทอปร๊าก ราสกราติโอกลูก็ยอมรับว่าก็เสียความรู้สึกอยู่บ้างในกับคำตัดสินแต่ก็ยังคงเคารพนะครับใน จอห์นนี่อยู่ก็คือนักแข่งทั้งสองคนต่างๆเคารพซึ่งกันและกันนั่นแหละครับอืมเคารพซึ่งกันและกันอยู่ แล้วก็ทางจอห์นนี่เองก็บอกนะครับว่าการที่ทอปรักแข็งแกร่งใน ปีนี้เนี่ยมันก็คือมันเป็นแรงกดดันมาหาเขาแหละในส่วนหนึ่งแต่ในส่วนหนึ่งก็คือ มันก็เป็นแรงผลักดันด้วยนะครับอ่าผลักดันผลักดันด้วยด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้มันทำให้เขามีไฟนะครับที่จะไปที่จะจะลุยต่อ แล้วก็การต่อสู้ของทั้งคู่แน่นอนมันก็ ค่อนข้างที่จะดูเด็ดดูเดือดอยู่อยู่แล้วล่ะฮะแล้วทางจอห์นนี่ก็หวังว่ารัสกาเตียกรูเนี่ยจะไม่อาฆาตแค้นเขานะว่าอย่างนั้นนะครับ แต่เกมมันก็เป็นแบบนี้แหละนะฮะก็ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็จะต้องอยู่ในกฎกติกาเดียวกันนะครับนักแข่งทั้งคู่เขาก็รับทราบรับรู้ตรงนี้เป็นอย่างดี นะฮะแล้ว ในส่วนของถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งชนะอย่างจอห์นนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทางรัสกาเตียกรูชนะเนี่ยโอเคละทุกอย่างผ่านธงตราหมากรุกไปก็คือจบ เขาก็จะต้องแสดงความยินดีกับผู้ชนะอยู่แล้วนั่นมันก็เป็นเป็นวิถีของทุกคนที่ทุกคนต้องทำแบบนั้นนะครับก็ เป็นความเห็นที่ค่อนข้างแมนไหมโคตรแมนเลยละ <laughs> แต่อย่างไรเสียนะครับก็ไม่อยากให้ทุกคน ได้พลาดนะครับถ้าเกิดว่ามีมีโอกาสได้ไปดูพรุ่งนี้ก็น่าจะไปลองดูที่ อ่า Fox สอง Fox สามนะครับหรือจะเป็น บี ที Sport สองนั่นแหละนะครับก็ไปดูว่าสัญญาณตรงไหนมันแรงมันดีกว่ากันนะฮะก็เลือกดูในช่องทางออนไลน์ผมคงบอกไม่ได้หรอกครับว่าให้ไปดูตรงไหนกันแน่นะฮะ ในส่วนของตารางเวลาผมไม่ได้ลงไว้แต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าอย่างใน เอฟ วัน ผมก็ไม่ได้ลง เอฟ วัน ก็พรุ่งนี้ยังเหลือ เอฟ พี สาม อีกรอบนึงก็คือ สี่โมงเย็นครับแล้วก็ ในส่วนของทาง รอบแข่งจริงอ่าไม่ใช่ที่รอบรอบ qualify ขออภัยรอบ qualify ของ เอฟ วัน เนี่ยก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับ แล้วก็แข่งจริงก็ทุ่มหนึ่ง นะอันนั้นก็น่าจะเป็น Fox หนึ่งครับ แล้วก็ในส่วนของทาง World Superbike ก็เหมือนกันมันก็จะมีรอบ Super Pole นะครับพรุ่งนี้ก็จะเวลาก็จะไล่เลี่ยกันประมาณนั้นแหละไปตามดูนะครับตามช่องทางที่ผมได้แจ้งกันเอาไว้แล้วกัน ส่วนเพื่อนๆบางคนที่ถามกันมานะฮะว่าเอ๊ะคุณปุ้ยแล้วจะไปดูการถ่ายทอดสดหรือว่าอะไรยังไงช่องทางไหนแบบไหนบ้างเนี่ย แววๆมามันก็เหมือนจะเป็น True แหละครับแต่ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าเขายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการว่ามันจะเป็นช่องไหนกันแน่แต่ผมเข้าใจว่าได้ดูแน่ๆครับทีมงานของ True เนี่ย เพราะว่าอย่างนาเบสนาดุกเนี่ยก็จะประจำการอยู่แล้วนะครับทั้งในส่วนของ MotoGP Formula วัน แล้วก็ World Superbike เนี่ยอันนี้รับกินกันหมดเลยนะฮะ แล้วรูปแบบรายการเขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจขึ้นก็คือเขาจะทำให้มันคล้ายๆต่างประเทศนะครับคือจะมีการวิเคราะห์อ่านะฮะ ไม่ใช่ว่าพอมาปุ๊บเราไม่เห็นหน้าค่าตาผู้บรรยายเลยนะครับเออเขาจะต้องมีการโชว์หน้าโชว์ตาผู้บรรยายมานั่งคุยนั่งวิเคราะห์เอาข้อมูลเอาอะไรมา มาพูดกันเสียก่อนนะครับก่อนที่เกมการแข่งขันหรือว่าการซ้อมอะไรจะเกิดขึ้นเอาง่ายๆให้มันเหมือนกับต่างประเทศแต่มันจะดูอินเตอร์นิดนึงผมก็ว่ามันก็เป็นการดีนะครับที่ที่เป็นในในแบบนั้น คือบางทีการที่ผู้บรรยายอาจจะไปเลือกที่จะบรรยายในช่วงที่เขากำลังอยู่ในสนามเนี่ยบางทีมันไม่ทันฮะ อ่าบางทีข้อมูลสถิติต่างๆไปพูดในตอนนั้นแต่เกมการการแข่งขันหรือว่าเกมการซ้อมนี่มันก็ยังไปอีก moment หนึ่งเนี่ยอันนั้นมันก็อาจจะดูแบบว่าของขวางกันอยู่แต่ถ้าเกิดว่าได้พูดก่อนนะครับซึ่งรูปแบบรายการใหม่จะเป็นประมาณนี้เริ่มในเดือนอ่าเดือนตุลาคมนะฮะวันวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ย คิดว่าน่าจะดีฮะน่าจะดี ผมอาจจะยังบอกไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเราฮะในการที่จะดู ผมเองก็พยายามที่จะตามข่าวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็หันมาดูบอลแล้วนะฮะหันมาติดตามฟุตบอลก็เลยคิดว่าอาจจะมีการติดตั้งซื้อแพ็กเกจเน็ตอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่า True ถ่ายทอดจริงๆเนี่ย ใครได้ข้อมูลข่าวสารมายังไงนะครับเรื่อง การถ่ายทอดยิ่งว่าแพ็กเกจนั้นมันอาจจะพ่วงการถ่ายทอดรถแข่งทั้ง เอฟ วัน ทั้ง MotoGP ทั้ง World Superbike หรือว่ารายการแข่งขันอื่นๆพ่วงฟุตบอลไปด้วยเนี่ยโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกไปด้วยเนี่ยโอ้น่าจะแจ่มเลยฮะใครทราบก็ เอาข้อมูลมาบอกมากล่าวกันหน่อยนะฮะอาจจะส่งมาทางในเพจหรือว่าจะส่งมาในคอมเมนต์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับจะได้ดูฟุตบอลดูมอเตอร์สปอร์ตไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวเนาะ อ่าโอเคครับนี่ก็คือเรื่องราวของ World Superbike นะครับที่นำมาฝากทุกคนในการซ้อมวันแรกแล้วก็ในการวิเคราะห์ประเด็นที่น่าสนใจย้ำนะครับอีกสี่สนามเท่านั้นสี่สนามก็จะมี อ่า World Superbike มันก็จะแข่งกันหลายครั้งไงสี่สนามหนึ่งมันก็จะแข่งขันกันสอง race นะครับแล้วก็มี race พิเศษก็คือ race Superpole อีก race หนึ่ง นะนั่นก็คือความแตกต่างแต่ถ้าเป็นกติกาอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆใกล้เคียง MotoGP แหละมีแต่เพียงจำนวนการแข่งเนี่ยที่มันเยอะกว่าในแต่ละสนามเท่านั้นเองนะฮะทุกคน ก็ท้ายคลิปนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่คนไหนที่ชอบดูฟุตบอลนะครับไม่ว่าคุณจะดูพรีเมียร์ลีกดูลีกไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถไปติดตามผมได้เพิ่มเติมในช่องที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือ เอฟ ซี ปีศาจแดงนะฮะ ก็ตอนนี้ลงคลิปได้ทุกวันเลยครับตั้งแต่เปิดสร้างช่องมาได้ประมาณสี่วันห้าวันเนี่ยก็พยายามทยอยลงคลิปนะฮะก็เต็มที่ก็ได้วันละคลิปแหละยังคงต้องการยอดผู้ติดตามนะครับยอดการดูอีกเยอะนะครับกว่าที่จะตามเป้าฝากเพื่อนๆนะครับไปช่วยกันดูช่วยกัน Subscribe ช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ